สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันนางสาวพุทธวรรณมั่นคง ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยทราย ให้เป็นนจพ.ของโรงเรียนบ้านห้วยทรายค่ะ โรงเรียนของเราได้รับการจัดสรรให้มีผู้พิการเข้ามาทำงานในหน่วยงานจำนวนหนึ่งท่าน ดิฉันจะพาทุกท่านไปรู้จักกับคนพิการกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับกับผม นายคุณจันเหลือง ผู้พิการทางด้านการเคลื่อนไหวได้รับมอบหมาย ให้ทำงานในตำแหน่งพนักงานบริการทั่วไป ดูแลเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการสนับสนุนการจ้างงานจากบริษัทสหลอสันครับ
สำหรับเป้าหมายและภารกิจขององค์กรนะคะของโรงเรียนบ้านห้วยทรายของเรา โรงเรียนบ้านห้วยทรายเป็นโรงเรียนสุดยอดต้นแบบอาหารกลางวันระดับประเทศ และก็รางวัลนักเรียนไทยสุขภาพดีระดับประเทศ ในส่วนของภารกิจของโรงเรียนก็จะดำเนินการเกี่ยวกับโครงการเศรษฐกิจพอเพียงนะคะเพื่อจะนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนนะคะ เช่น การเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงกบ การเลี้ยงหมู การเลี้ยงหนูนา การเลี้ยงปลา การทำสวนมะนาว การทำสวนกล้วย และการปลูกผักสวนครัวต่างๆ เพื่อนำมาประกอบอาหารให้กับนักเรียน ซึ่งผลผลิตทุกอย่างปลอดสารเคมี สะอาด ปลอดภัย เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันอย่างปลอดภัยและมีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ โรงเรียนบ้านห้วยทรายตั้งแต่ได้พี่คุณจันเหลืองเข้ามาทำงาน ก็สามารถที่จะช่วยแบ่งเบาภารกิจของโรงเรียนได้เป็นอย่างดี ทำให้คุณครูมีเวลาในการสอนมากขึ้น อีกทั้งพี่คูณยังช่วยในการประสานงานช่วยเหลือกับชุมชน องค์กรภายนอก ทั้งภายใน การจัดสภาพแวดล้อมบริบททั่วไปของโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดการเรียนการสอนของนักเรียนค่ะ หลังจากที่พี่คูณได้เข้ามาทำงานที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายทำให้พี่คูณได้รับการพัฒนาในด้านการทำงานหลายอย่าง พี่เขาเป็นคนมีความพยายาม มีความอดทน ตั้งใจทำงาน และเกิดความมั่นใจในตนเองมากขึ้น หลังจากที่พี่คูณได้รับโอกาสการจ้างงาน ทำให้เกิดรายได้นำมาใช้จ่ายในครอบครัวเพิ่มขึ้น ได้เข้าไปมีส่วนร่วมในชุมชน ช่วยเหลืองานในชุมชน เป็นที่ยอมรับในชุมชน พี่เขาสามารถช่วยเหลืองานในชุมชนมากมายหลายอย่าง สังเกตได้ว่าพี่เขาจะดูแล้วมีความสุขมากยิ่งขึ้นค่ะ พี่คูณคะ พี่คูณช่วยเล่า เหตุการณ์ที่ประทับใจที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายของเราให้ฟังหน่อยค่ะ
ครับ กับผมรู้สึกดีใจและรู้สึกว่าตนเองโชคดีมากๆที่ได้รับโอกาสจ้างงานไปกับผู้พิการทำให้กับผมได้พัฒนาตัวเอง ให้มีความรู้ความสามารถหลากหลายอย่างเช่นความรู้เรื่องเกี่ยวกับการเลี้ยงไก่ เลี้ยงกบการเลี้ยงหมูการเลี้ยงหนูนาการเลี้ยงปลาและดูแลสวนกล้วยสวนมะนาวสวนปาล์ม ได้เกี่ยวกับไฟฟ้าประปาการซ่อมแซมบำรุงต่างๆกับผมรู้สึกว่าตนเองมีค่าสามารถช่วยเหลืองานโรงเรียนและชุมชนได้ อีกทั้งยังทำให้กับผมได้มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวกับผมรู้สึกมีความสุขมากๆครับ ที่ได้รับทำงานที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายครับ
ค่ะพี่คูณคะในการดูแลสุขภาพของพี่คูณพี่คูณมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ครับกับผมมีการดูแลสุขภาพที่ดีออกกำลังกายทุกวันวันละ30 นาที โดยการซิทอัพและ บริหารกล้ามเนื้อแขนครับ มีการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์เน้นรับประทานผักและผลไม้ ทานหวานน้อยลด การรับประทานอาหารที่มีไขมัน ดื่มน้ำวันละ2 ลิตรขึ้นไปครับ
ค่ะและส่วนในการเข้าร่วมโครงการ 70 วันมหัศจรรย์ของฉันนะคะแล้วก็พฤติกรรมที่มีการเปลี่ยนแปลงพี่คูณมีการปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ครับผมได้เข้าร่วมกิจกรรม 70 วันมหัศจรรย์ของฉันซีซั่น 8 และได้ปฏิบัติ ภารกิจอย่างต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอครับ
และในส่วนในการเก็บออมนะคะแล้วก็อาชีพเสริมพี่คูณมีการเก็บออมแล้วก็ทำอาชีพเสริมอะไรบ้างคะ
ครับผมมีการเก็บออมเงินประจำทุกสัปดาห์สัปดาห์ละประมาณ 200-500 บาท โดยฝากบัญชีธนาคารเพื่อเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นครับ และการประกอบอาชีพเสริมของผมเช่น การรับจ้างกรีดยาง หาปลาขายเผาถ่านขายครับ
และในส่วนของการช่วยเหลืองานชุมชนนะคะงานช่วยเหลือเพื่อสังคมพี่คูณได้มีการปฏิบัติอย่างไรบ้างคะ
ครับผมยังสามารถช่วยเหลืองานชุมชนและองค์กรภายนอกประสานงานกับชุมชน ร่วมปลูกต้นไม้กับชุมชนและ ในโรงเรียน เป็นตัวแทนของโรงเรียนช่วยเหลืองานต่างๆในชุมชนทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดี ระหว่างโรงเรียนกับชุมชนครับ
ค่ะและในส่วนการเข้าร่วมโครงการโมเดลวันละ10 บาทนะคะพี่คูณได้มีการดำเนินการอย่างไรบ้างคะ
ครับผมยังได้เข้าร่วมการสนับสนุนโมเดลวันละ10 บาทเพื่อร่วมสร้างโอกาสในการจ้างงานให้กับผู้พิการคนอื่นๆที่ยังไม่ได้รับการจ้างงาน เขากำลังรอโอกาสที่ดีแบบกับผม ผมดีใจที่มีส่วนช่วยให้การจ้างงานคนพิการเชิงสังคม ดำเนินต่อไปอย่าง ยั่งยืนครับ
การจ้างงานคนพิการเชิงสังคมนั้น ทำให้ได้สร้างโอกาสให้กับคนพิการได้เห็นคุณค่าของตนเอง เกิดความภูมิใจในตนเอง มีรายได้เพื่อมาใช้ภายในครอบครัว และหน่วยงานที่ได้รับคนพิการมาทำงาน ก็ได้ประโยชน์จากการทำงานของคนพิการ ได้บุคลากรเพิ่มขึ้น ได้ปริมาณงานเพิ่มขึ้น ขอขอบพระคุณบริษัทสหลอสันที่ให้การสนับสนุนการจ้างงานคนพิการในหน่วยงานของโรงเรียนบ้านห้วยทรายทำให้โรงเรียนบ้านห้วยทรายได้บุคลากรที่มีคุณภาพมาช่วยสร้างโอกาสการเรียนรู้ที่ดีให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนจะต้องเติบโตไปเป็นอนาคตที่ดีของชาติต่อไปค่ะ
กับผม ก็ขอขอบพระคุณบริษัทสหลอสัน ที่ให้โอกาสกับผมได้มีงานทำได้มีรายได้มาเลี้ยงครอบครัว ครับ ขอขอบพระคุณครับ
ขอขอบพระคุณบริษัทสหลอสันและก็หน่วยงาน หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกๆท่านนะคะ ที่ได้มอบโอกาสในการจ้างงานคนพิการ ซึ่งส่งผลให้คนพิการมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และส่งผลที่ดีในทางชุมชน องค์กรต่างๆ ที่ได้รับผลประโยชน์จากการทำงานของคนพิการ พวกเราขอเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่จะขอส่งเสริมและสนับสนุนทุกๆกิจกรรม หรือทุกๆโครงการ เพื่อให้การจ้างงานคนพิการเป็นไปอย่างยั่งยืน ขอขอบพระคุณค่ะ